มีสติลูกนัดซัดบอลยุผัวให้เลิกตอกกลับคุณร้ายกับผมโชคแจงปมบล็อกแม่จากกรณีเคลียร์ปมแตกหักบอลเชิญยิ้มและโชคในรายการโหนกระแสของหนุ่มกรรชัยตอนหนึ่งพี่ชูคนสนิทของบอลเชิญยิ้มได้มาร่วมรายการด้วยออกมาเผยถึงการเข้าไปช่วยเหลือโชคกับนัดภรรยาของโชคตอนแม่ยายฟ้องสามล้านกว่าปัญหาบ้านเมียที่บ้านนอกและปัญหาพ่อแม่โชคไม่ยอมรับนัดนัดต้องการล้มงานบวชเอาตัวโชคจากโคราชกลับมาบวชกรุงเทพผมทำไม่ได้ไปดูแลนัดที่โคราชวันนี้นัดต้องการอะไรพี่ชูบอกด้วยว่าเรื่องบวชโชคจะบวชนัดบอกไม่โอเคกับพ่อแม่ของโชคเพราะมีปัญหากันตลอดนัดโทรมาให้ล้มงานบวชและให้ไปรับตัวโชคจากโคราชมาบวชที่กรุงเทพด้านโชคชี้แจงว่ามีปัญหากับแม่และครอบครัวโดยโทรคุยกับพี่บอลพี่ชูและนัดจึงอยากขอย้ายวัดก่อนคุยกับแม่และตกลงบวชที่เดิมโดยตนได้บล็อกเบอร์โทรแม่เพราะก่อนหน้านี้คุยกับแม่ไม่ลงตัวเนื่องจากแม่กับเมียไม่ถูกกันจึงอยาก save ความรู้สึกทุกคนโดยโทรคุยกับพ่อแทนโดยนัดบอกด้วยว่าตอนนี้ไม่มีปัญหากับแม่โชคแล้วเคลียร์กันแล้วบรรยากาศการพูดคุยในรายการเดือดเป็นระยะภรรยาโชคยังบอกว่าที่ผ่านมาบอลพยายามยุโชคให้เลิกกับนัดทั้งที่นัดตั้งท้องอยู่ด้านบอลยอมรับว่าพูดจริงก็คุณร้ายกับผมเคลียร์จนจบรายการหนุ่มกรรชัยไกล่เกลี่ยให้โชคไปงานนครศรีคืนนี้ไปให้ครบห้าสิบคิวที่ยังเหลือนัดถามว่าถ้าไปห้าสิบคิวจะโดนยุให้เลิกอีกไหมซึ่งบอลตอบกลับทันทีคุณนิสัยแบบนี้ผมอุตส่าห์จบแล้วนะนัดมีสติลูกขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ